ขวามือมีน้ำหอมขวามือมีน้ำหอม
แป๊บนึงแป๊บนึงเอาทำไมก่อน
นี่แน่ไปเธอ
เออ โอเคโอเคโอ้ยโอ้ยน้ำหอมตรงไหนนะโอเคโอเคเห็นแล้ว
ใบถุงให้อยู่ใบถุงให้อยู่
โอเคโอเค
ใบอยู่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 ถุงแตกถุงแตกถุงแตก
เจอ ละโอเค
ไอ้ถุงมันแตกถุงมันแตก
ไอ้แตกมา
ไอ้ถุงมันแตกแล้วไอ้ถุงมันแตกแล้ว
ช่วงสตาเด๋อแนะนำ ร้านเติมเกมพ่อมด Clever Pay ผู้ให้บริการเติมเงินเกมชั้นนำมากมาย การันตีคุณภาพด้วยผู้ใช้บริการจริงมากกว่า 100,000 คน ว้ายเมย์ไม่น่าเชื่อ คลิกเลยตอนนี้ที่ cleverpaygame.com เติมเกม Identity V เพียงใช้แค่ UID เท่านั้น พร้อมกับคุ้ม 3 ต่อนั่นก็คือส่วนลดจัดเต็ม ได้รับ Clever Coin ทุกๆ ยอด 100 บาท และสามารถนำโค้ด stardewtoon ไปใช้ตอนชำระเงินก็ได้ส่วนลดเพิ่มอีกต่างหาก เปย์ให้คุ้ม เปย์ให้ฉลาดต้องที่ Clever Pay เท่านั้น โอ้ยไม่น่าเชื่ออย่างนี้ต้องเติมแล้วกี้ อย่าลืมมาเติมแล้วก็ใช้โค้ดของเด๋อกันเยอะๆนะคะ
โอ้อ้าวเราสิงร่างกันซะแล้วอ่ะเจ๊เฮ้ยเท่ว่ะขออีกตานึงเถอะอย่าเพิ่งไปดิขออีกตานึงดิ
เออ เดี๋ยวฉันพอก่อนละ ฉันเลิกอัดคลิปแล้วฉันไปมาอีกตอนหนึ่งมา
เอาเผื่อได้คลิปนะไม่เอาแล้ว
ต่อก็ได้อ่ะ
เอ๊ะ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 
A few minutes later.
ควัสโซ เอ๊ะพี่เกิด11อะ ปัดดีกว่า ไว้ไอถุงอีกแล้ววันนี้มันฟรีเหรอตัวละคร
เออไม่ถุงเยอะจังเลยอ่ะ
ถุงเยอะมากเลยถุงขยะเยอะมากเลย
ไม่รู้เหมือนกันพี่ อาจจะใช่ อยู่ไหนกันน่ะ
พี่อยู่11เสียงมาว่ะ
อยู่ไร่ข้าวโพด
เฮ้ยร้านข้าวโพดเหมือน
ไอถุงมันเห็นพี่นะเนี่ย
ระวังพี่สาวสวยมักจะโดนเจอก่อน
โหสวยเลยเจอเลย
คนสวยเลย
เดี๋ยวเจอเลย
โอ้ถ้าอีกนิดนึงก็จะกลายเป็นคนซวยเลย
สวยเลยหมายถึงคุณโอ้ย
โอ้ยคิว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  มันไล่คิวเหรอ
ลูกไฟเกิดน่าเกลียดมากเมื่อกี้อะเกิดข้างหน้าใช่เลยทุเรศ อะติดอะไรวะ
ว้าเอากระตุกเบาๆเมื่อกี้เป็นปะ
กระตุกเหมือนกันเป็นเพราะว่า
วิ่งกับที่เฉย
คือเมื่อกี้ลูกไฟอะจู่ๆก็โผล่ข้างหน้าใช่เลยเว้ย แล้วมันก็ดึงลูกไฟใส่แมลงฉันแบบตกใจเลย หวัดดีขอปั่นด้วยหนีสงครามมาไม่ให้ปั่นด้วยหรอก
ขึ้นมาขึ้นไหลมาขึ้นไหลมาไอเด็กขึ้นมาขึ้นไหลมาเออขึ้นไหลมา
เอ้ย
เอออย่างงี้แหละขึ้นไหลมา ไปเข้าปั่นสี่คนปะ
ถือว่าปั่นสี่
เร็วมาก เออไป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 
น่าเกลียดแบบน่าเกลียดจัดเอาถุงมันอยู่นี่อ่ะถุงอยู่หัวเรือระวังนะเธอกลับไป11ดีกว่า
วงอะไรอะวงสีเนี่ยวงออกวงต้นไม้
ใช่แกะต้นไม้มันสิ
แล้วดูอีรันมันฉีดอะดูดิฉีดตามทางดูดิเห็นไหม
วิแจ๊เธอทำไมทำอย่างเงี้ยไปแปะติ๊กเกอร์ใส่เขา toxic จุง
เอ้ยฉันไม่ได้ทำไอรันนะไอรันทำ
ไม่มันเป็นติ๊กเกอร์ของเธอแน่ๆขอบคุณละมุนสำหรับการกด sub กด sub ได้แล้วหรอกด sub ได้แล้วหรอ
ตุ๊กตาชักกี้มันทำอ่ะ
ชักกี้ทำหรอวะ
เนี่ยดูหัวเนี่ยชักกี้เนี่ย
อยากมีชักกี้ติดหัวบ้างจัง
โอ้ขำใหญ่เลยไปเลยไปเลยเออไปเออนั่นแหละไป
มาอยู่กับแม่มาลูก
มอบเวรมอบกรรมให้
ไอ้เรื่องนะแม่ครูดาวอยู่แม่
พี่คิวเร็ว เออ
มาอยู่กับแม่มาลูก
มอบเวรมอบกรรม
ว้ายโทษทีตกใจเด็ก
อ๋อนี่ไงเห็นว่าเวรกรรมมาแล้วความชั่วมาแล้ว
ตกใจเด็กค่ะ
แล้วหนูตกใจหนูทำไมคะ
เอาอีกคนนึงเป็นป้ากระเทียมป้าข้างบ้านอุ้ยตกใจเด็กค่ะเด็กเปรตเด็กผี
โอ้ยตกใจเหมือนกันจ้า
ใจหนูทำไมอ่ะ
หน้ามันผี
โอ้ยหนีอะไรนะหนูหนียากกว่า
ขึ้นไหลแม่มาลูกขึ้นไหลแม่มาเดี๋ยวแม่พากลับบ้านไป
อีแพนเค้ก
ชีวิอ่ะ
ขึ้นมาเร็ว
ชีวิ
เร็วเร็วไม่ให้ฉี่
โอ้หนูปวดฉี่
จะฉี่ทำไม
ฉี่ทำไม
ฉี่
บอก
ไม่ให้
อ่ะ
ฉี่ก็ไม่ฉี่ดิ
ฉี่
โอ้ย
โอ้ยแปลกแปลกแปลก
เขาไล่กันอยู่ข้างหลังเขาไล่กันอยู่ข้างหลังสองตัวเลยระวังนะเขาเริ่มรวมพลังผู้ล่า
อุ้ยน่ากลัวปิด
เขาเริ่มเป็นการรวมพลังผู้ล่า
หมดละ
พูดเหรอ
กูก็มีจ้ากูก็มีจ้านี่สวยกว่าด้วยนี่นะนี่นะนี่นะ
จินตลาพูดเหรอ
<laughs>
ว้ายแปะบนต้นไม้ได้ด้วยลัน <laughs> ไหนมันจะหายไปไหมดูดิ เชียลอยได้ <laughs> ติ๊กเกอร์ลอยได้
ซื้อของแป๊บนึงนะคะแม่จ๋า
ได้ ซื้อเลยเดี๋ยวตามไปซื้อด้วยตรงนี้มันปลูกอะไรเยอะแยะวะตรงนี้เนี่ย
รดน้ำให้พี่ทนายก่อน
สวัสดีคิวสวัสดีครับ
จะได้โตไว
วาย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 มีอะไรแถวเนี้ย วายรถเข็นมา หลบหลบจ้ะ
ๆพี่จ๋าอยู่ด้านหลังนี้เลย
โอ้เจ้าของต้นไม้มาว่ะ
ต้นไม้ก็โง่
หลบจ้ะหลบจ้ะ
อ๋อมีคนจับนั่งตรงนี้อ๋อก็เลยเดินแวะมานิดนึง น้ำยาเพิ่มความเร็ว
โอ้ย ตรงนี้ขึ้น
พี่
น้ำหอม
ง่ายจัง
คิวเขาจะมีลูกไฟใส่พี่
นี่แน่เอาเงาไปแดก <laughs>
งั้น18วิกำลังไปช่วยเพื่อน
เอาลูกชิบหายแล้ว
แม่จ๋า
เดี๋ยวกลับไปเอาน้ำหอมแป๊บนึงลูก
โอเคแม่ ออกมาแม่
กลับเอาน้ำหอมคุ้มคุ้มคุ้ม
เขาไม่ไปเฝ้าเก้าอี้หรอพี่ถุง
นั่นน่ะสิ
กดอะไรทิ้งของนะ
มันต้องเอาของมาสลับมันต้องเอาของมาสลับเดิมมันกดทิ้งเลยไม่
มันทิ้งไม่ได้ต้องมีคนสลับพี่
อ๋อ
ได้
ก็ลืม ไปช่วยเพื่อนวี ชนวีไปไหนนะเร็วจังวะวี
โอ้ตานี้ปั่นสบายเลยวะ
วี
จริงค่ะแม่
จริงจริงจริงอันนี้คือลุงข้างบ้านนะลูกนะ
วี
โอ้ยสวัสดีค่ะคุณลุง
บางทีก็กลายเป็นพ่อมึงบ้างในบางวันเอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ลุงลูกลุงลุงลุง
แล้วหนูต้องเรียกเขาว่าพ่อหรือว่าลุงคะ
พ่องเรียกพ่องก็ได้เรียกพ่อง
อ๋อพ่องสวัสดีครับพ่อง
เออเรียกพ่องพ่องมึงอะไรอย่างเงี้ย
พ่องสวัสดีครับพ่อง
ซื้ออะไรอีกดีวะ
พ่อ
จะซื้อพ่อมาด้วยเหรอฮะพ่อไม่ใช่อะไรนะไปซื้อเล่น
วี
น้ำยากันเธอเลย
<laughs> มึงเรียกก็เหมือนอะไรเลยเนี่ยฮะ
น้ำยากันเธอเลยพี่
ไม่อะไร้สาระคือ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ชื่ออะไรชื่ออะไร
ไร้สาระ
ชื่ออะไรอ่ะ
ไหนหนูมีอะไร
อุ้ยผู้ชาย
อ้าวไอเด็กเปรตนี่น้ำยา
ผู้ชายสวัสดีค่ะผู้ชาย แม่จ๋าคนที่เป็นพ่อ
หนูมาหนูมานี่หนูมานี่หนูมานี่
ตายกูตายแน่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 
หนูมานี่หนูเอาปืนไปถือลูกไหนเอาปืนไปเอาปืนไปลูกเอาปืนไป
หนูมีสองกระบอกแล้วนะแม่
อ้าวเหรอมาให้แม่อีกกระบอกหนึ่งมา แม่งครอบครัวคาวุธเถื่อนนี่หวะใคร
เฮ้ยกูจูงนานมากไม่ใครรุ่นกับกูเลยเหรอ
อ้าวจะไปรู้ไหมเราไม่รู้
พี่แจ๊คสุดยอดเลยพี่
ไม่รู้สุดยอดเลยแจ๊ดสุดยอดเลยตรงนี้ไม่น้ำหอมแจ๊ดตรงนี้ไม่น้ำหอม ขวามือมีน้ำหอมขวามือมีน้ำหอม
แป๊บนึงแป๊บนึงขอเข้าใจก่อน
นี่แน่ไปเธอ
เออ โอเคโอเคโอเค
ไม่เป็นไรน้ำหอมไม่ต้องแล้วฉันหยิบแล้ว
โอเคโอเค
มันกดตัวทองแล้วมันกดตัวทองไปแล้ว
ร้านมาคุ้มครองพี่หน่อย
เราก็ขี่คอเธอไปแล้วไม่เห็นแล้วนะ
ตัวพี่อะหนู กระดาษกระดาษกระดาษนี่
เออเออ
มีใครปั่นอยู่เปล่าวะมีตั้งหลายคนมันคงปั่นแหละไปเกเรดีกว่า เฮ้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 บอย
ยอดครับพี่แจ๊ด
ผง ผงยา
แจ๊ตรงนี้ไม่น้ำหอมนะเดี๋ยวเรามาวางให้
ผงยา
ตรงนี้น้ำหอมเธอน้ำหอม
โอ้ยโอ้ยน้ำหอมตรงไหนนะโอเคโอเคเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
ใบถุงให้อยู่ใบถุงให้อยู่
โอเคโอเค
ใบอยู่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  ถุงแตกถุงแตก
น้ำหอมเจอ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 ละโอเค
ถุงแตก
อะไรนะ
ไอ้ถุงมันแตกถุงมันแตก
แตกแตกแตก
ไอ้ถุงมันแตกแล้วไอ้ถุงมันแตกแล้ว โอ้ยโอ้ยโอ้ยถุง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  ถุงแตกว้าย
แตกจริงแตกจริงอันเนี้ย
หัวคุณนี่จะแตกตอนนี้เนี่ย
ประตูหนูเปิดประตูอยู่ค่ะ
ไปเลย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 
เปิดเลย เกเรขนาดนี้มันเอากูตายแน่ ไอ้ถุงมันเอากูตายแน่
เปิดน้ำหอมน้ำหอมอะไรวะ
ประตูเปิดหรือยังประตูเปิดหรือยัง
กำลังเปิดกำลังเปิดกำลังเปิด
กำลังเปิด จิ้มอยู่
เธออยู่ไหนวะเธออยู่ไหนวะ
ทำไมหนูเห็นแค่ฮันตัวเดียวอีกฮันอีกตัวคือตัวอะไร
กาลาเทียกาลาเทียช่วยด้วยช่วยด้วย
มามามาช่วยเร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 า
ถุงแตกถุงแตกถุงแตกมา
แม่จ๋าไปทำถุงแตกไหน
อ้ายปูด
เกลียด
พี่
กาลาเทียเขาเล่นอยู่
ดึงลูกไฟได้เอาดึงลูกไฟได้พี่ระวังระวัง
ระวังนะเขาดึงลูกไฟได้เธอ
ดึงมาเลยดึงมาเลย เดี๋ยวเพิ่งออกเพราะเราสแตนไว้ที่เพื่อน
เอาเพื่อนอีกคนนึงก็กำลังเปิดอยู่เอ้ยนักเขียนนิยายนักเขียนนิยายมันช่วยมันเคยช่วยเราเธอ
แว
อยู่โอ้โหถ้าเธอตายในนี้นะไม่มีคนช่วยเธอนะทำไง
อุ้ย
โอ้ยไม่ไหวแล้วกาลาเทียบอก
แต่พ่อยังไม่ออกนะพ่อยังไม่ออกนะ
เออยังไม่โอ้ยนี่มีคนเปิดหลุมอยู่ทางขึ้นลงเรือเธอ
อ่าน้ำพริกลงเรือ
น้ำพริกลงเรือ
ไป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 
เพื่อนกำลังโกงเพื่อนกำลังโกง
เฟสเท่าไหร่อ่ะ
เฟสสองว่ะไอ้เฟสแรกเฟสแรก
ไปแรกออกดีกว่า
แต่ประตูเปิดแล้วนะไอ้ไม่ใช่แต่หลุมเปิดแล้วนะอยู่ใกล้ๆเอง
เดี๋ยวแล้วออกดีกว่า
ยื้อให้เขาหน่อยก็ดี
ใครปล่อยพัดลมอะไรนี่คือลมอะไรเนี่ยใครปล่อยลมเนี่ย
กาลาเทียกาลาเทียเธอกาลาเทีย
กาลาเทียพี่
อ๋อ ไอ้พวกนี้พลังพิเศษเยอะเนาะสองตัวเนี้ย
โอ้ยลูกปั้น
ตายังแดงปัดอยู่เลยอ่ะ
20 วิจะหมดพี่
มีคน cover รอ cover ช่วยอยู่แต่ว่ายื้อให้หน่อยยื้อให้หน่อย
โอเค
เขามีจุ๊บจุ๊บกันด้วยเธอ
โอ้ย
เขามีจุ๊บจุ๊บกันด้วยทีนึงอ่ะเขาจุ๊บจุ๊บด้วยจุ๊บโบจุ๊บโบ
จิบหายแล้ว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 ปูดอ้าย
ตดใส่ตดใส่
อ้าย อ๋อจิบหายเลยมึงเนี่ย
แจ๊ดเอ้า เธอเขาช่วยกันแล้วตาแดงหมดยัง
ยัง หมดนานจังวะ
ตาแดงหมดแล้วตาแดงหมดแล้ว
ร้านอย่าออกไปนะ
แต่รันจะตายแล้วนะรันแค่เสี้ยวเดียวเองนะอ๋อรันมีปืนนี่นะนั่นไง
ฉันยื้อให้สองคนเลยเมื่อกี้ สวยมากรันเก่งมากทำดีมาก
อ้าว ทัน ไปเถอะประตูประตูประตู เอ๋
วายวายนะกลัวปะกลัวปะ
ไหบ้านเชียงไข่ไหบ้านเชียง เอ๋สวยงามบะหลำปั๊มปั๊มเอ๋
เออ
เหนื่อยจัง
โอ้ยเมื่อกี้เหมือนรถชนเลยบอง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 
โอ้โหโอ้โหตรงนี้อะไรกันครับเนี่ยอะไรกันครับเนี่ยลงได้ลงเถอะครับสงสารน้องแล้วน้องแตกไปหลายรอบแล้วเนี่ย
เออ
โอเคยิงเลยละกัน
น้องแตกแบบแตกแตกแตนหลายรอบแล้วไปดีกว่าสงสารน้องไปละ
เออไปดีกว่า
ลาก่อน
ถ้าหากว่าดูคลิปแล้วชอบแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คิวด้วยนะคะ